เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic โฉมสีดอครับกับราคาเพียง สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง สวยๆ ถูกๆกันไปเลยนะครับคันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันเป็นประจำทุกวันเลยครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ คันนี้เครื่องดีครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี หกห้า ครับ เครื่อง D สิบห้า B ครับ P แปดสิบ ทั้งตัวเลยครับ ขับมันแน่นอน เฉพาะเครื่องก็ สองหมื่น แล้วนะครับ คันนี้ขายเพียง สามหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเอง เกียร์ S ยี่สิบ ครับ ช่วงล่างใช้ได้ เลี้ยวสุดไม่ดัง แอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บานครับ สวยๆถูกๆเลยนะครับ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ สีสันตามรูปเลยครับ น้ำมันล้วนๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆกันนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างครับ ภายในยังสะอาด เบาะหนังครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน สวยงามเลยทีเดียวครับ แผงประตูสวยๆ ไม่มีแตกหักชำรุดนะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ คันนี้ สวยๆ คุ้มๆครับ บอดี้เดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักครับ ตะเข็บซ้ายขวาซอกหลืบรอยพับรอยอาร์คงานยังอยู่ครบๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ